อ่ะมาจากมาจากคุณน้ำมากันต่อนะจ๊ะอ่ะดูว่าจะอย่างไรข้างในเมืองปีศาจร้างนี้อาจจะมีสิ่งที่รอคอยอยู่อ่าอาจจะมีการต่อสู้ต่ออะไรกันอีกเพราะว่าอะไรยีดอกบัวก็กำลังเดินทางมาพอดีนะป่ะเดี๋ยวก็น่าจะมาประจวบเหมาะพอดีพอดีอย่างเงี้ยมาช่วยกันสู้อย่างงี้ไหมคิดว่า pattern นั้นแหละพี่สาวมันต้องเป็นอย่างนั้นไหมนี่มันครึ่งเรื่องยังครึ่งเรื่องแล้วนะครึ่งเรื่องแล้วเพราะมันมีทั้งหมดสี่สิบห้าตอนถูกไหมนี่เป็นยี่สิบกว่าแล้วนะฉันว่าต้องมีการรวมแก๊งรวมอะไรกันแล้วไหมล่ะเออนั่นคือเดี๋ยวรอดูเถอะเยบัวน่าจะใกล้ละนะจ๊ะทุกคนอ่ะเอาว่าไปดูกันต่อค่ะกับดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ อี พี ที่ยี่สิบห้าค่ะซอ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 
เมืองปีศาจรกร้างนี้ ท่านพ่อว่ามันเป็นเมืองขนาดกลางแห่งอาณาจักรเทียนอุยและอยู่ใกล้กับอาณาจักรมนตราและฟ้าครามของเรา
อ๋อ
เลยเป็นที่สื่อสารกับมนุษย์ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเจ้าเมืองหรือความแกร่งหรือว่าภาพรวมก็ล้วนกล้าแกร่ง
หรอ
ยังดีนะ ไม่มีเรื่องรั่วไหล
อ้าวยังไม่ตายอีกนะก็คือกินตังมาเหรอ
โอ้โหนี่นี่นี่มันฮะ
เธอก็เอาตังไปต่อเอาไปใช้
แปลกฮะปลาหมึกตัวนี้ดูแล้วไม่แข็งแกร่งยายมีองครักษ์เซนทอร์คุ้มกันมาก มีใครรู้บ้าง นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ไอ้นี่โถ่เอ้ยลุกขึ้นลุกขึ้นมาเถอะ
อย่าฆ่าพวกเราอย่าฆ่าพวกเราเลยท่านผู้แข็งแกร่งอย่าฆ่าพวกเราท่านผู้แข็งแกร่งเออคือท่านผู้แข็งแกร่งหากท่านอยากกินมนุษย์เนี่ยก็กินข้าเสียเถิดนะข้ายินยอมให้พวกท่านกลืนกิน
ไม่ต้องกลัว พวกเราล้วนมาจากโลกมนุษย์ อาณาจักรมนตาและฟ้าครามเนี่ยข้าไม่ทำร้ายใครแน่
คือพวกพวกท่านมาจากโลกมนุษย์กันจริงๆเหรอเนี่ยไม่ใช่เจ้าแห่งเผ่าปีศาจเผ่าภูตจริงเหรอ
ใช่แล้วล่ะ ข้าอาณาจักรมนตรา ส่วนเขามาจากอาณาจักรฟ้าคราม
เออ
ทุกคนล้วนเป็นมนุษย์ร่วมโลก
เออ
สวรรค์มาโปรดแล้ว ในที่สุดในที่สุดพวกเราก็ได้พบเพื่อนมนุษย์สักที
ฮะ
แล้วเธอมาอยู่กันที่นี่ได้ยังไง
ผู้เฒ่า ท่านบอกพวกเราที ปีศาจปลาหมึกนี้ทำอะไร พวกท่านเป็นใคร ใหญ่ต้องมาเป็นทาสให้พวกนี้ด้วย
คือพวกเราเนี่ยล้วนเป็นราษฎรที่ยังหลงเหลืออยู่ในอาณาจักรปีศาจ
อ๋อ
ราษฎรเหรอ
เธอเคยอยู่
เมื่อเกิดมหันตภัยขึ้น
อ๋อ
เพราะมนุษย์อย่างเราได้มอบหัวใจของตัวเองให้กับเหล่าเทพบรรพชนทั้งเจ็ดเผ่าปีศาจและภูตจึงเชื่อมั่นพวกเรา
เออ
หลังจากมหันตภัยผ่านพ้นเราก็ควรจะได้สร้างดินแดนที่เป็นของเราเอง แต่สามอาณาจักรใหญ่ได้พาเพื่อนมนุษย์ที่มีพลังเหนือธรรมชาติไปเกือบทั้งหมด
เออ
แต่ว่าคนธรรมดาเฉกเช่นพวกเรายังหลงเหลืออยู่ในอาณาจักรปีศาจอีกนับไม่ถ้วน
อ๋อ อ๋อเธอไม่ได้ถูกเอาไป
เราถูกเกณฑ์ไปใช้แรงงานและสุดท้ายเราก็กลายเป็นทาสอีกครั้ง
อ่า
พวกเราถูกเรียกรวมกันว่าเหล่าราษฎร
ในตอนนี้ ข้าเข้าใจแล้วว่า เจ็ดบรรพชนศักดิ์สิทธิ์วางแผนเรื่องไข่มุกเจ็ดเทวาเพื่อพวกเราทำไมกัน หากไร้พลังยิ่งใหญ่ ก็จะต้องถูกกดขี่
เฮ้ย
เออ
ข้าเติบโตมาจากในรั้ววัง ชีวิตไม่เคยต้องทุกข์ร้อน ไม่คิดมาก่อนเลยว่าบนโลกใบนี้ ยังมีเพื่อนมนุษย์อีกนับไม่ถ้วนเลย ที่ต้องมารับกรรมเช่นนี้ ท่านพูดถูก ข้าเนี่ย ไม่เคยปรารถนาพลังเท่าตอนนี้ ผู้เฒ่า แล้วเราควรทำอย่างไร ถึงดีต่อพวกท่านล่ะ
เดิมทีแล้วเราอยากถือโอกาสที่มีคนจำนวนน้อยทยอยกันเดินลัดเลาะตามเส้นทางเพื่อหนีไปเมืองปีศาจรกร้างชีวิตราษฎรทางนั้นดูแล้วน่าจะดีกว่าทางนี้อยู่ไม่น้อย แต่ว่าในตอนนี้นะ เฮ้ย
เอ๊ะ ข้ามีวิธี หาพวกท่านออกไปได้
ยังไง พาวาร์ปเหรอ เนี่ยเหรอเมืองปีศาจรกร้าง รกร้างจริงๆไม่มีใครอยู่แล้ว อยู่กันแค่คนเฝ้า เฮ้ยน่ารักนะ อุ้ย
อันนี้
อ้าวพวกเธอเหรอ
มาถึงแล้วนะ ว่าแต่เจ้าจะกลัวหรือไม่
ไร้เดียงสา หวังว่าวิธีเจ้าได้ผลนะ
น่ารักอ่ะ
ชิ ลุยเลย
<laughs>
ฮ่าฮ่า เฮ้ย
หยุดก่อน
เออ
ฮะเฮ้ย
ทำไม
ขอถามว่าพวกนี้คือ
เป็นทาสที่ข้าชิงมาระหว่างทางอ่ะ ทำไม มีปัญหาหรือไง
ฮะ
เป็นอย่างไรข้าบอกแล้วว่ามันได้ผล ชิว
ฮะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เออเออคือ
เฮ้ย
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 เฮ้ยใส่หัวไปเจ้าพวกปีศาจต่ำซับ
เออ เออ สรุปไม่ได้ผลก็ใช้กำลังอยู่ดี
ระดับแปด
ร่างปีศาจข้าสลายนานแล้ว ของพวกเนี้ย ก็เป็นแค่เครื่องประดับรำลึกความหลังเท่านั้นแหละ
อ๋อ
เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจอมปีศาจผู้ยิ่งใหญ่นี่เองเชิญเลยเชิญเข้าไปได้เลยเฮ้ย
ครั้งหน้าเบิกตาดูให้ดี
อ๋อ เฮ้ยอ๋อเหรออ๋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 อ
อะไรอีก ซุบซิบซุบซิบ
ขอบคุณ ไปเถอะไป
เฮ้ย ไปกันเถอะ
หยุดก่อน อืม พวกท่านทั้งสองเป็นปีศาจศักดิ์สิทธิ์เหรอ อ๋อ
เธออ๋อเธอปลอม
มนุษย์นี่
ปลอมพลังเอา
มนุษย์ก็บำเพ็ญถึงขั้นปีศาจศักดิ์สิทธิ์ได้แล้วเหรอ
ถ้าใช่แล้วจะทำไม
อ๋อ อ๋อถ้าเธอระดับถึงปีศาจศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นเป็นปีศาจด้วย
อืม มนุษย์ก็มนุษย์เถอะนะ ทั้งสอง ไปกับข้าหน่อยเถอะ
ปีศาจ ปีศาจก็จะยอมรับ
เฮ้ยไอ้นี่ ไปทำอะไรอ่ะ
เฮ้ นัดดูตัวน่ะ
ดูตัวอะไร
เฮ้ย
ดูตัวอะไร ดูตัวอย่างอีกไม่ดู
เฮ้ย เฮ้ยนี่
ดูท่าแล้ว โชคชะตาพาเจ้ามาหาคู่นะ
เฮ้ยโชคชะตากับหน้าเจ้าสิ
อืม
ข้าเฮ้ย
ไม่หาคู่ทางนั้นจ้ะพี่สาวหายังไง
เออ
ไม่เอาจ้ะพี่สาว
ทำอย่างไร ดูก็รู้พวกเขามาไร
ไปเถอะ ใช้ไม้แข็งกับพวกเขาคงจะไม่ดี ไปอย่างเชิงความแข็งแกร่งเผ่าปีศาจเถอะ
อืม
อืม ถ้าเกิดเรื่องแล้วก็เราหายตัวทันที
อืม
อ่าอ่าคือขอถามว่าองค์หญิงทั้งสองที่รับสมัครผู้คัดเลือกคือ
แน่นอนว่านางต้องเป็นยอดปีศาจหญิงที่สุดแสนสง่างามหาได้เปรียบแห่งเมืองปีศาจร้างองค์หญิงเจียวเจียวกับองค์หญิงโหรโหรของพวกเรานั่นเอง
หรอ
พวกนางไม่ใช่แค่ฝาแฝดแต่ยังเป็นทายาทเพียงหนึ่งเดียวของนายเรา
เป็นฝาแฝดอีก
ราชาพยัคฆ์ปีศาจด้วยภายภาคหน้าต้องเป็นผู้สืบทอดเมืองปีศาจร้างนี้ด้วย
เสือตัวเมียสองท่านนั้นเหรอ
มนุษย์อย่างพวกเจ้ามีสิทธิ์เข้าร่วมการคัดตัวก็ถือว่าเป็นเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ ฉะนั้นอย่าได้เพ้อฝันไปนักเลย ถ้าไม่ใช่เพราะผู้คัดเลือกไม่พอ ป่านนี้ข้าจับพวกเจ้ายัดเข้าคุกไปนานละ
เออ ยอดปีศาจงาม เออก็ชื่อเพราะอยู่นะเจียวเจียวโหรโหร
นี่หาผัวหรือหาคู่ต่อสู้
พวกนางทั้งคู่น่าจะเป็นองค์หญิงเจียวโหรน้อยสุดสวยสินะอืม รู้สึกตั้งตารอแล้วสิอย่าเฮ้ย ฮะ
ยังมีใครกล้าอีก
น่าสนใจ นี่มาต้อนรับพวกนางกัน เฮ้ยอย่าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
แต่งกับลูกราชาปีศาจ เป็นเจ้านายปีศาจได้ ก็ไม่เลวเลยนะเจ้าอยู่นี่เสียเลยสิ
เจ้า
เอ๊ะ
ทำไมเธอประชดทำไม
ท่านทั้งสองถูกจับมาคัดตัวเหมือนกันเหรอ
โอ้องค์หญิงของข้าเทระเบิดไปเลย
สหายเจ้าบอกว่าถูกจับหรือว่าเจ้าก็เหมือนข้า
ก็ต้องใช่นะสิถ้าข้าไม่ถูกพวกเขาจับมาใครจะมาเข้าร่วมการประลองด้วยตัวเองเล่า โอ้จริงสิ
เขาเป็นปีศาจอะไร
ขอแนะนำตัวก่อนนะ
ตัวกระเปียก
ข้าคือเถี่ยอีหรานเผ่าทะลุคีรีพวกเจ้าเรียกข้าว่าเหล่าเถี่ยได้ ดูจากท่าทีของพวกเจ้าแล้วเนี่ยเป็นคนนอกพื้นที่อย่างนั้นเหรอ
กิ้งก่า
<laughs> ที่แท้ก็สหายเทียเอาก็ถามเราเทียเรื่องคัดตัวเลือกคู่มันอะไรกันเหรอ
เอ้ยไอ้ยาแม้เจ็ดทะเลหกอาณาจักรนี้ไพศาลและมหัศจรรย์แต่ว่าเผ่าพันธุ์นับหมื่นเนี่ยล้วนมีพ่อแม่เร่งให้ลูกมีคู่ครองส่วนองค์หญิงผู้สืบทอดราชาพยัคฆ์ปีศาจทั้งสองเนี่ยดูจะเป็นสายเลือดทองคำที่รบได้ดีที่สุดการต่อสู้สุดตะลึงแต่กลับถูกกักขังในวังเป็นความเก็บกดที่ไม่รู้จะระบายที่ไหนเลยอ้างเหตุผลว่าโดนราชาบังคับแต่งงานมาจัดงานคัดตัวความจริงแล้วเนี่ย
องค์หญิง
เฮ้ยให้ตายสิ
เป็นงานประลอง
พูดง่ายๆคือพวกนางหาคนมาอัดนั่นเอง
แต่โชคไม่ดีอ่ะ ข้าเข้าร่วมครั้งแรกก็ถูกอัดซะเละเลยแต่เพราะข้าทนถึกก็เลยถูกจับมาแข่งรอบสองอีกอ่ะ
เอาเถอะนะ ตราบใดไม่คัดเลือกจริงแค่นี้
องค์หญิงข้าเทระเบิดไปเลย องค์หญิงสู้สู้
สู้เขา
ไม่มีชายคนไหนกล้ามาสู้กับข้าแล้วงั้นเหรอ
ไม่เอาอ่ะ
จะสู้อ่ะ
นั่นน่ะสิพวกเศษสวะทั้งนั้นไม่เห็นสนุกเลย
เออ
เจ้า
ข้า
เจ้านั่นแหละ ข้าจำได้ว่าเจ้าน่ะถึกดี
องค์องค์หญิงองค์หญิงขอรับ
มาเลย ดูว่าวันนี้เจ้าจะถึกแค่ไหน
ไอ้ย่า เฮ้ย เล็ก
เออนางขยายเป็นตัวใหญ่ได้นะ โอ้ โอ้
ระดับแปดเหรอ
โอ้ my god เสี่ยวปีเลย โอ้ยเธอเป็นร่างใหญ่ๆนี่ดีกว่าอ๋อเป็นตัวนิ่ม นางเป็นปีศาจนิ่ม
เปิดตัวดี
เฮ้ยหล่อนะยั่ว ตัวใหญ่สะใจนี้ แต่ทำไมเป็นอย่างนั้นไปแล้ว
ว้าวว้าว
โอ้ บ้องแบลดีเนาะ อุ้ย เจ็บอักเสบหมดเลย
เฮ้ยโอ้โห
อ่าเจเจนี่มาแล้ว
หลบไป
เออ ตัวแม่มาแล้ว ยิ่งเป็นเมืองปีศาจร้างอยู่เธอก็มาฆ่าเขาอีก
ขยะ
ไม่มีคนอีกแล้ว
ข้าข้ายอมแพ้แล้ว
ครั้งก่อนยังทนได้นานกว่านี้เลยนี่ สู้กันไหม
สิ่งสำคัญ คือคู่ต่อสู้ที่ทัดเทียม หาใช่การเข่นฆ่าผู้ที่อ่อนแอกว่า
เออ เออเออเออเอาเลยเอาเลย มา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 
นี่พวกเจ้าเป็นใครกัน
นี่
เออมาเลยอ่ะ เอาเลยสุดหล่อไป
ที่แท้ก็พวกมนุษย์ไร้ค่าที่สุดนี่เองน่าเบื่อชะมัด ท่านพี่วันนี้พอแค่นี้เถอะ
จ๋าสูงส่งมากเลยมึงสองคนอะ
เดี๋ยวก่อน พวกเจ้าเห็นมนุษย์เป็นตัวแทนความอ่อนแอไร้ค่าเหรอ
เออ
เฮ้ย
เจ้าจะท้าทายข้างั้นเหรอ
ไม่ พวกเจ้าทั้งสองต่างหากเลย
เออ
ได้เลย
อ๋อ
微博关注“神蓝奇遇无双猪”。
อ๋อแล้วจบเลย อ่ะปรบมือปรบมือปรบมือไปต่อไหมล่ะไปต่อใครจะชนะเธอว่า ก็ฝ่าหวา ก็ทั้งสองนางอยู่แล้วชนะอยู่แล้วแต่ดูทรงไม่น่าจะแข่งเสร็จไม่น่าจะแข่งเสร็จเพราะว่าดีเจ นะคะดีเจมาแล้วนะมาทวงหัวใจของนางคืนอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อไปคิดว่าไม่น่าจะแข่งเสร็จโอเคไหมฮะอ่ะเอาเราไปดูกันต่อค่ะว่าจะเป็นอย่างไร